ขอบคุณเธอทุกเรื่องที่ให้กันมา ไม่เคยมีใครมาทำให้ฉันเท่าเธอ ไม่ได้ภูมิใจเลยที่ทำให้เธอใจสลาย
สวัสดีค่ะ อิม ALALA นะคะ
สวัสดีค่ะ คริส ALALA ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมจิ ALALA ค่ะ
สวัสดีค่ะมินนี่ ALALA ค่ะ คำในภาษากรีกค่ะ ซึ่งเป็นการปลุกใจการแบบเรียกสร้าง energy ก่อนรบอะค่ะ
ALALA ALALA
สองอย่างค่ะ
สองอย่าง
สองอย่างค่ะ
หนูก็สองอย่างเหมือนกันค่ะ
น่ารักค่ะ
เท่ค่ะ
น่ารักค่ะ iPad ค่ะ
หูฟังค่ะ
หมอน
ลิปสติก
ตอนนี้กำลังอินหนังซีรีส์จีนอยู่ค่ะ
ซีรีส์เกาหลีค่ะ
เพลงพวก R&B ค่ะ
เพลงเสียใจไม่เสียดาย
จุ๊บหน่อยแฮมสเตอร์
คริสก็คือแบบ you I ขอนอนแป๊บนึงนะอะไร
ของอิมก็จะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
มินิจะเอ๊ะ
เอ๊ะ อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนคะก็อย่าลืมไปดูเพลงของพวกเราซิงเกิลที่4
หนึ่งสองสาม
สามารถพูดโดยที่ไม่ขยับปากนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็
ว้าว
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่นี่นะคะ
อุ้ย
เสียใจไม่เสียดายค่ะ จะพร้อมจะอกหักไหม
เพราะเมื่อก่อนตอนเด็กอยากเป็นหมอค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็อยากเป็นหมอ
เปิดร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์
Business owner ไม่เคย
ไม่เคย ก็ฝากเพลงเสียใจไม่เสียดายนะคะทุกคนพวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก ALALA เสียใจไม่เสียดายนะคะ Blackpink ค่ะ especially Jennie Blackpink
อยากทำงานกับ Beyonce ค่ะ
Ariana Grande ค่ะ
Taylor Swift ค่ะ
Oh my god
ก็ฝากติดตามพวกเรา ALALA นะคะทุกคนเราเพิ่งปล่อยเพลงเสียใจไม่เสียดายค่ะ ก็ไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มี challenge ใน TikTok ด้วยค่ะ Thank
Love you guys.
Bye.
Baby, baby, I'm sorry. เธอพร้อมจะอกหักไหม